สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาดูวัดที่เรียกว่าจุดที่ตาปะขาวหาย โดยไกด์รุ่นพ่อผม น่าจะเป็นรุ่นปู่ได้แล้ว คือจ่าจำลองธูปเทียนหลักกับพี่ออส
ครับผม
จ่าเป็นจ่าอะไรครับ
ครับ จ่าสิบเอก
จ่าสิบเอก
ทหารพลล่มคุยคุยซะหน่อยทหารพลล่ม
ทหาร นี่เป็นทหารพลร่ม
พลล่ม
โดดโดดโดดร่มมาโดยโดยไม่
two two thousand modern time
แปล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 เป็นไทยเป็นอะไร
สองสองร้อยสองพันกว่าครั้ง
ฮะ
ห้า
นี่ดิ่งพระสุธา
Yes
ตอนนี้ถ้าให้โดดร่มไหวไหม
can do ได้ได้ได้
เออเคยโดดเคยโดดร่มยุทธการไหม
อยู่
ไปโดดร่มที่ไหนตอนนั้น
everywhere in Thailand
เห็นลุงแก่ๆอย่างนี้นะครับภาษาอังกฤษตึ๊ดเลยหรืออะไรแค่นี้
เดี๋ยวนี้อายุ แปดสิบเอ็ด ปี สาม เดือนกับ สี่ วัน
เกษียณมายี่สิบกว่าปี
Yes
โอ้โห
เกษียณมาแล้วครับผม
โดดร่มครั้งสุดท้ายตอนอายุเท่าไหร่ครับ
หกสิบ
หกสิบ
ครับ
โดดสั่งลา
ครับเกษียณต้องเกษียณหกสิบ
อ่าเดี๋ยวก่อน
ครับ
ไอ้พวกพลร่มที่เกษียณเนี่ยเขาก็เกษียณด้วยการโดดร่มทิ้งทวนไหม เขามีประเพณีไหมพวกพวกทหารดิ่งพระสุธาเนี่ย
เหมือนตามวาระ
อ่า
มันไม่ทิ้งทวนเหมือนทิ้งทวน
อ่า
ตามวาระต้องโดดก็โดด
ครับ
ครับเพราะว่าทหารพลร่ม ถ้าคนธรรมดา
อ่า
เวลาขึ้นเครื่องเสียตังค์
อ่า
แต่ทหารพลร่ม ขึ้นเครื่องไม่เสียตังค์ถ้ามึงไม่ขึ้นเด็ดคุกอีก
ไม่ให้ขึ้น
ขัด ก็ขัดคำสั่งอ่ะให้โดดร่มมึงไม่โดดนะ
ทุก ตอนนี้ยังยังขึ้นเครื่องบินฟรีอยู่ป่ะ
ไม่ได้ไปไหนเลย
<laughs> โอเค
ครับ
จะเล่าเรื่องวัดนี้ให้ฟังหน่อยครับ
อ๋อวัดเนี่ยเหรอ
ครับ
เมื่อก่อนเขาไม่เรียกว่าเตาเขาหายหรอก
เขาเรียกใครใครหาย
เขาเรียกว่าเตาไห
เตาหาย
เตาไห
มันมีไหหรือมีเตาเยอะ
เพราะว่า ครอบครัวทุกทุกครอบครัวมีอาชีพทำไหทำโอ่งทำอะไรขายมีร้อยกระเตา
ไหน
ที่ร้อยกระเตาได้เพราะว่าเมื่อพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด
ครับ
ออสเตรเลียมา สำรวจ ริมลิ่งแม่น้ำน่าน
ครับ
มีประมาณร้อยกว่าบ่อร้อยกว่าเตา ลงแม่น้ำไปบ้างอะไรไปบ้างแต่ที่กรมศิลป์มาขุดขณะนี้มีหนึ่งหนึ่งเตา เขาเรียกเตาโบราณ เมื่อก่อนเขาเรียกว่าบ้านเตาไห
แต่จริง
วัดเตาไห เออไม่ใช่
ไอ้ตรงไอ้ตรงบริเวณนี้เขายึดอาชีพเผาหายหมด
เตาไห เตาไห
เขาเผาโอ่งไหม
เผาเนี่ยก็เป็นร้อยๆเตา
ทำไมเขาไม่เรียกเตาโอ่ง ผมถามจริงถ้ามันไม่ได้กวนนะ
เออเขาหายเขาเรียก
ครับ
เต้าให้
เขาไม่เรียกโอ่งเขาเรียกไห
อ๋อ
ชาชาซีเออาชา อ่าชา
<laughs> วัดเตาหายมาเขาเผาเจกันไหม
เผา
เขาไม่เขาไม่แจ็คจักอ่ะ
ฮะ
เขาไม่เรียกจักอ่ะ เจอกัน
อ๋อใช่ไหม
เฮ้ยเขาเผาทุกอย่างจากที่นี่
แต่ทีนี้ถ้าจะรู้ว่าวัดตาปะขาวหายเป็นยังไง
อ่า
เราต้องรู้ว่าใครสร้างเมืองพิโลก
อ่ะเล่ามาเลยใครสร้าง
ใครสร้างเมืองพิโลก
ครับ
ไอเดียของ คิงลิไทย
อ่า
คลองเชียงแสน
อ่า
คลองเชียงแสน แล้วก็ มาเป็นลูกเขยของพระยาสุจราช
ครับ
ครองเมืองศรีสัชนาลัย
ครับ
พระสุจราชครองเมืองศรีสัชนาลัยยกลูกสาวชื่อปทุมเทวี
ครับ
ให้แก่ คิงลิไทย
อ่า
มีลูกด้วยกันสองคน
พระเจ้าฤทัยนะครับอันนี้อันนี้เราคุยกับฝรั่งคนไทย
พญาลิไทยนะ พญาลิไทย
<laughs> พยายามทำใจหน่อย
ฝรั่งคนไทย ฝรั่งคนไทย
พญาพญาพญาลิไทย
พยายาม ครับ
เมื่อ สองสองคนนี้โตขึ้นมาแล้วอยากจะสร้างบริเวณ
ครับ
เพื่อป้องกันศัตรูที่จะมา รบกวน
ครับ
มาลุกราน จากเมืองลโว
ครับ
ลพบุรี
ครับ
พญาลิไทยจึงให้จากมีคำสั่งให้จากการบุญและจ่านกร้อง
คือทุกวันนี้มีโรงเรียนจ่าการบุญกับจ่านกร้อง
อ่า
เขาสร้างไว้เป็นที่ระลึกตั้งชื่อไว้เป็นที่ระลึก
จ้า เออจากการบุญและจ่านกร้อง
ไม่ ครับ
เป็นเสนาบดีของ พญาลิไทย
จากการบุญกับจ่านกร้อง
เป็นเสนาบดีของพญาลิไทย
ไอ้จ่าสองจ่านี่เขาเก่งเรื่องไหนจ่านกร้องกับจ่ากัน
ฟังก่อน
ได้
เป็นเสนาบดีเป็นทหารคนสนิท
ครับ ครับ
พญาลิไทยมีคำสั่ง
ครับ
ให้พญาลิไทยเนี่ย ให้จากการบุญและจ่านกร้อง ควบคุม
ครับ
เผ่าไพร่ มาสำรวจพื้นที่
ครับ
สำรวจ survey เนาะ
ครับ
สำรวจพื้นที่ก็มาที่แห่งหนึ่ง
survey survey survey
อยู่ที่ เขาสมอแคง
ครับ
เขาสมอแคงเมื่อก่อนเขาไม่เรียกเขาสมอแคง
เขาเรียกอะไร
พระนมสมอ
ฮะ
พระนมสมอ
พระนมสมอ
พระนมสมอครั้งแรกเลย
ครับ
first time พระนมสมอ
ครับ
เดี๋ยวนี้เขาพนมแคง
First time first time
พระพระ ธรรม
first time say เขาพนมแคง
อยู่ทางทิศตะวันตกของเขาสมอแคง
ครับ
มีหมู่บ้านบ้านหนึ่งเป็นตำบลหนึ่งเขาเรียกว่าตำบลพาม
ครับ
ตำบลพามเพราะฉะนั้นวัดใหญ่ทุกวันนี้เมื่อก่อนคือตำบลพาม
อ๋อตำบลพาม
ตำบลพามแต่เดี๋ยวนี้เป็นตำบลในเมือง
ตำบลครับ
ใช่ไหมครับ
ชื่อเดิมของอำเภอเมืองตำบลในเมืองคือตำบลพาม
ตำบลพาม
ครับ
ทีนี้ อาพญาอาจากการบุญก็จ่านกร้องตกลงกันแล้วก็ ทูลเกล้า
ครับ
บอกพญาลิไทย
ครับ
พญาจาโอเค
ครับให้ตั้งเมืองที่นี่
ตั้งเมืองที่นี่
ครับ
พอสร้างใช้เวลาหนึ่งปีกับเจ็ดเดือน
ครับ
พอเสร็จสับเรียบร้อยขึ้นมาแล้ว ให้เชิญพญาลิไทยภรรยาเมีย King and Queen and Son in Pieces
ครับ อ่า
มาโอ้ดีใจ
ครับ
ดีใจ
ครับ
ชอบอกชอบใจ แต่พญาลิไทยนี่สามารถเรียนไบเบิล
อ่า
ไบเบิลเป็นคัมภีร์ทางพุทธศาสนาอะไรเก่ง
ครับ ครับ
สามารถสวดปาฏิโมกข์ได้หลายบอก
ครับ
ก็สร้างวัดเลย
ครับ
เนี่ยวัดใหญ่เนี่ย
ครับ
วัดใหญ่เนี่ยที่วัดใหญ่เนี่ย
ครับ ครับ
พญาลิไทยแต่เป็นไอเดียแต่สร้างจริงๆอ่ะจาก
จากการบวช
จากการบุญและจากนกร้องเป็นแม่งาน
นกร้อง ครับ
โฟร์แมนเป็นโฟร์แมนกลุ่ม
จะครั้งแรกเขาเรียกวัดใหญ่เลยไหม
เขาจะไม่เรียกเขาเอาเขาจะเรียกว่าวัดใหญ่
ครับ
วัดใหญ่แล้วเนี่ยนะทุกวันเนี่ยนะ
ครับ เรียกชื่อเดิมก็คือชื่อวัดใหญ่
เออวัดใหญ่วัดใหญ่
ครับ
ถ้าที่เต็มที่วัดศรีธนศาสดาอะไรเงี้ยนะอย่างเงี้ยนะพอสร้างเสร็จสับเรียบร้อยแล้วมีมีเจดีย์
อ่าครับครับ ครับ
มีเอาหอเอาเสร็จสับเรียบร้อยเอ๊ะอะไรวะโบสถ์ไม่มีพระประธานเลย
ครับ
อ้าวมามาเรื่องแล้ว
ครับ
งานเข้าแล้ว
ครับ
พระยาลิไทยจึงให้จ่าการบุญและจ่านกร้องไปหาพระยาพระจุราชพ่อตา
อ่าพ่อตา
พ่อตา father-in-law
อืม
นะ
พ่อตาของพญาฤทัย
พ่อตาไม่ใช่
อ่า
เอาช่างมาห้าคน
ครับ ครับ
บาอินบาพรมบาวิษณุบาอะไรห้าคน
ครับ
ที่ว่าแน่แน่
เจ๋งเจ๋งที่เจ๋งที่สุดอ่า
เจ๋ง expert expert
เอ็กเปิดเอ็กเปิดในสมัยนั้น
expert expert อ่า
ครับ
พอหูทำหุ่นเสร็จสับเรียบร้อยแล้วได้เวลารอพอรอเสร็จสับเรียบร้อยแล้วอีกสององค์ดี
ครับ
อีกพระพุทธราชทองลั่นแม่เต็มองค์
ครับ
พญาลิไทยเสียอกเสียใจ
ครับ
รอถึงสามครั้ง
สองสอง สองสามองค์สามองค์มีอะไรบ้างครับ
พุทธศาสนาอาพุทธิราชศรีศาสดา
พระ
พระจินสี
พระชินสีห์ครับผม
พระชินสีสามองค์นะ
สามองค์
รอหมดนะแต่มีองค์เดียว
ครับ ครับ
ใช้ไม่ได้โนกูด
ครับ
อ่ารอมาอีกสามครั้ง
ห่าง
ก็ไม่ดี
ห่างจากนั้นอีกสองปีหรือรอเลย
อ่าติดต่อกันเลยปีเดียวกัน
ปะปีเดียวกัน
วันเดียวกันนะก็หล่อซ้ำอีกสามครั้ง
นะรอรอ รอครั้งอีกสามคราว
บล็อกบล็อกไม่เสีย
ทำใหม่
ทำ
เขาทำ
ทำทำใหม่ทำ
ทำ
อ่าทำใหม่
ใหม่ อ่า
รออีกสามครั้ง
สามปีไม่ได้อีก
ไม่สำเร็จ
อ่า
ไม่ได้ไม่สำเร็จ พระยาลิไทย บนบานศาลกล่าว ให้พระอินทร์พระพรหมอย่างทวดอะ
ครับ
ถ้า
พี่อ้วนเข้ามาใกล้นิดนึงอ่ะอ่ะเล่าต่อ
ถ้าถ้าถ้าภาษาอังกฤษก็ว้าว
แปลว่า
บนบาน
บนบาน
บนบานเจ้าที่เจ้าทางเจ้าภูเจ้าป่าเจ้าเขาลูกเทวดาให้คานคันนี้ขอให้ลูกสำเร็จด้วยอะไรด้วยเลย
ครับ
แล้ว พญาลิไทยก็ให้ครอบครัวนุ่งขาวห่มขาว
ทั้งหมดเลย
ทั้งหมดเลย
เอาคราวนี้ต้องต้องบวงสรวงใหญ่
เออบวงสรวงใหญ่เลย
ครับ
อ่า
ถือศีลกันทั้งเมือง
ถือศีล
ถึงถึงถึงเมืองเลย
ประชาชนด้วย
ประชาชนต้องถือศีลกัน
ประชาชนเออ
ใช่
ทั้งเมือง
เออ
ใช่ใช่
เพื่อที่จะให้หล่อพระพุทธนาคเสร็จ
เออเออ
ครับ
เรียกเรียกว่า
ครับผม
white uniform เลย
ใช่ใช่
อ๋อ white uniform
เออ ชุดขาว
ใช่ครับ
ครับนุ่งขาวขาวทั้งวันทั้งอ่า
เลยนะ เออ เดือดร้อนถึงโน่นเลยเทพ
ครับ
แปลงกายลงมา
ครับ
นุ่งขาวห่มขาว
ครับ
ชีปะขาวกับตาปะขาวอันเดียวกัน ถ้าผู้หญิงเรียกชีปะขาว
อ่า
ถ้าผู้ชายเรียกตาปะขาวขาว
ตาปะขาว
ตกลงเป็นชีหรือเป็นตา
ตา
เป็นผู้ชายแน่นอน
แมนแมนแมน
คนที่มาช่วยหล่อไม่ใช่ชีปะขาว
ไม่ชี
จำไว้นะครับใครที่บอกว่าชีปะขาวมาช่วยหล่อไม่ใช่นะครับ
ตา ตา
ตาปะขาว
ตาปะขาวขาว
ครับ
แกน ตาปะขาวนี่ตานี่อะไร grandfather
ครับ
Yes sir
เออ grandfather grandfather
อาจารย์มานี้อาจารย์มานี่ก่อนเอาเรียกมามาที่นี่ก่อนได้ได้ได้
เออ เออมา มาเนี่ย
ได้มาเล่ามาได้มาเสริมหน่อยอ่ะเล่าต่อ
นะ
อ่า
ตาปะขาวยังไงต่อ
พอลงมาปั๊บ ทำอาทำงานหามรุ่มหามค่ำ all day all night ไม่พูดไม่จา ทำไม่พูดไม่จาเพราะอะไรทานรู้ไหม
ครั่บ ครับ
เพราะท่านไม่ใช่คน
ครับ
ท่านเป็นเทวดา
เป็นเทพ
ครับ
เป็นเทพเป็นเทพ
แปลงร่างมา
มาจากไหนอายุเท่าไหร่อะไรอะไรไม่มีใครพูดใครจา
ใช่
เฮ้ยนิ่ง พอได้เลิก ผมก็จำมันค่อยแม่นนะขึ้นกี่ค่ำเดือนกี่ค่ำเนี่ย พอรอเสร็จสับเรียบร้อยแล้วโอ้โหสวยงาม
แต่ ครับ
จนทุกวันนี้
ครับ
คิงลิไทยดีอกดีใจเป่าประกาศ ให้มารับรางวัล ช่างห้าคนนี่ไม่เอา
อืม
ไม่เอาเพราะอะไร
แสดงสปิริต
อ่า
ฉันไม่ได้ทำ
อ่าบอกว่าฉันไม่ได้ทำตรงๆเลย
ตาปะขาวหายก็ทำผมไม่เอา
อ่า แต่ชื่อแต่คือก่อนจากก่อนนี่คือตาปลาขาวเฉย
เออ
ๆครับ
เออมาไม่เอานะ
ครับ
ตาปะขาวออกจากกำแพงเมืองเหนือ เดินมาทางทิศเหนือนี่มาทางเหนือเนี่ยนะเขาบอกว่าในย่ามมีเม็ด โพ
อ่า
หยอดมาเขาบอกเดี๋ยวนี้มันลงน้ำไปหมดแล้วต้นโพอ่ะลงน้ำมามา
อ่า อ๋อมีเม็ดโพหยอดมาเป็นแนวเป็น
มาเป็น
มี
แนวจาก
ย่ามย่ามมา
ต้นโพมาตลอดทาง
เอาหยอดใบเม็ดโพมาตลอดทาง
เออทางมันจะมีต้นโพเดี๋ยวนี้มันลงน้ำไปหมดแล้ว
อ่า
แถววัดนงวัดน้อยนะ
ครับ
ครับ
เสร็จแล้ว พญาลิไทยให้ทหารมาตามก็มาทันที่นี่
มาทันที่นี่
มาทันที่นี่
ครับ
พอมาทันที่นี่เสร็จแล้ว
ผมขอขัดนิดนึงครับ วัดเนี่ยวัดเตาไหเนี่ยมีมาก่อนวัด ก่อนวัดตาปะขาวหรือเป็นหมู่บ้านเตาไห
เตาหายก่อนที่เตาหาย
เป็นมีมีวัดป่ะตอนนั้น มีวัดแล้ว
มีวัดแล้ววัดเตาไหอ่ะ
อ๋อวัดเตาไหเกิดก่อนวัดใหญ่
ก่อนก่อนก่อนพี่ก่อนก่อนรุ่นพี่รุ่นพี่
เกิดก่อนวัดใหญ่ที่ ครับผม
เออ พอมาทันปั๊บ
อ่า
ให้เข้าไป พอหาย พอมันเป็นออกจากนี่ไปประมาณแปดร้อยเมตร
ครับ ตรงนี้หาไม่เจอ
เจอแล้ว
จุดที่หายตรงนี้
ท่านท่านเนี่ยท่าน
หายสถานที่หาย
หายวับ
หายแบบตรงนี้
วับตรงนี้แต่มันจะเป็นช่องฟ้าขึ้นไปโน่น
ครับ อ่า
เจ็ดสโมกเจ็ดสโมกอืมศาลาช่องฟ้าห่างจากนี่ไปประมาณ
เจ็ดแปดร้อยเมตร
เจ็ดแปดร้อยเมตรโน่นเขาคุมอยู่โน่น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 
อ่า อ่า
นั่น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 
ก็คือตรงนี้ตาปะขาวหายตรงนี้
เลยครับเลย พระราลิไทยตั้งวัดใหม่เป็นวัดตาปะขาวหาย และเป็นหมู่บ้านตาปะขาวหาย
คือเปลี่ยนชื่อวัด
นะ พร้อมกับวัดใหญ่
อ่า
วัดใหญ่สร้างเมื่อปีหนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์
ครับ
นับจากนี้ถึงปัจจุบันหกร้อยหกสิบห้าปีแล้ว
ครับ
นั่นแหละ
วัดนี้ก่อนวัดใหญ่
พร้อมกัน
ไม่ชื่อเปลี่ยนชื่อพร้อมกัน
อ๋อมาเป็นเป็นเป็น
แต่วัดมีก่อนแล้ว
เป็นวัดตาปะขาวหายเนี่ยพร้อมกับวัดใหญ่
พร้อมกับวัดใหญ่แต่วัดนี้มีเก่ากว่าวัดใหญ่
เอามีเก่ากว่าวัดเตาไห
วัดเตาไหเอ้ยเก่าเก่ากว่าวัดใหญ่
นะรุ่นพี่ก็ไปดู น่าเก่ากว่าวัดใหญ่วัดใหญ่
เป็นวัดว่าหาย อันไหนที่บ่งบอกว่าเก่าหลักฐานที่หลงเหลืออยู่ที่วัดนี้ หรืออยู่ใต้ดินหมดแล้ว
จากเตาทุเรียน
เตา
มีเตาทุเรียน
เตา
เตาทุเรียนที่เราเห็นเนี่ยเราคิดว่า
ที่เราเห็น เป็นร้อยร้อยเตา
อิฐที่มาทำอ่ะ น่าจะมายุคเดียวกับสุโขทัยที่
สุโขทัย
พญาลิไทยท่านเป็นลูกเขยอ่ะใช่ใช่แ
เอามาจากสุโขทัยเป็นลูกเขย
เขาว่าอย่างเขาว่าอย่างนี้
ล้วก็มา มาทำเตาทุเรียน
อ่า
พญาลิไทย ขนช่างไปหมดเลย ไปศรีสัชนาลัยไปบ้านพ่อตาหมดเลย
อ่า
จะเหลืออยู่ไม่กี่คน จะเหลืออยู่เช่นจ่าสิบเอกด็อกเตอร์
ทวี
ทวี ทำหงทำไหไม่มีมีแล้ว
อ่า
ขนก็ขนขึ้นเกวียนขึ้นมาไปอะไรไป หมด
หลังจากทำเสร็จเรียบร้อยเขาเอาช่างกลับหมดเลย
ก็ไปศรีสัชนาลัยหมดเลย
อ่า
แล้วไหที่นี่จะมีลายอุเขาเรียก trademark เครื่องหมายการค้าเขาเรียกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปดูว่า trademark ที่ที่ศูนย์ศูนย์แสดงสินค้าโอท็อป
เยสิ
มี trademark ด้วย
นี่
แต่ก่อนนู้นเมื่อหกร้อยปีนี้เมื่อหกร้อยกว่าปีแล้วมีเครื่องหมายการค้า
มี
เดี๋ยวเราจะไปดูเครื่องหมายการค้าโบราณกันที่
เออ
ที่จ่าจำลองพลล่มเก็บไว้
นี่เขาเรียกเขาเรียกว่าศูนย์เรียนรู้ วิสาหกิจชุมชนเครื่องปั้นดินเผาบ้านเตาไห
ครับ อ่าอันนี้อันนี้เป็นเจ้าของอยู่อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะพาไปดู
วัดตาปะขาวหาย ครับผม
วัดตาปะขาวเนี่ยมีเกจิไหม
ผมเกจิมาที่เขามีหลวงปู่สุขอะไรเงี้ย
อ่า
ทีนี้ผมก็รุ่นหลังเนาะ
อ่า
ประวัติเนี่ยถ้าหลวงปู่อะไรต่ออะไรนี่
ก็ที่ที่น้าออสแกเล่าให้ฟัง
ต้องถามตาตา คนคน
นะออส
ตาออ
มาบอกมามาอยู่ทางนี้แป๊บหนึ่งครับเชิญเชิญทางนี้นะออสเชิญทางนี้นี่
เออตาตาออเขาตาออเขาคนพื้นที่
อ่า
ผมเด็กหัดแตงโมยอดรักสลักใจ
อะไรนะ
เด็กหัดแตงโมยอดรักสลักใจ
เนี่ยเนี่ยอาจารย์ออสมานี่อ่ะ
นี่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 คนเก่าคนแก่เนี่ย
เอาจะอ่ะ บอกว่าอย่าไปไหนไกลเดี๋ยวตีตายเลยคนแก่ดื้อจังเลยอ่ะ
นี่เรื่องเรื่อง
วัดนี้เนี่ยมีเกจิสำคัญต้องใครบ้าง
โอ้
ผู้สุข
หลวงพ่ออะไรที่วาดรูปเก่งๆอ่ะ
พ่อเงิน พ่อเงินเขา เป็นพวกเดียวกันนะมาเรื่อยนะเงินเงินบางคารนะครับ
หลาย หลายรูปแล้วเนาะพี่จ่าเนาะ
อ่า
ครับ
เราจะจำเรียงลำดับได้ไหมนะ
อ่า
เขาบอกไปอะ
มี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 เกจิอะไรที่ดังที่วาดรูปเก่งๆที่ปั้นของอ่ะ
โอ้มีตอนนั้นคือหลวงพ่อบุญทิว
เออ
เนาะท่านได้ คนบ้านนี้เนาะ
พอทิวก็เป็นพ่อด็อกเตอร์ จ่าทวีใช่ไหมเป็นพ่อเป็นพ่อ
ใช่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 เป็นพ่อ
เพราะหลวงพ่อทิวเนี่ยเป็นพ่อจ่าทวี
เจีย
จ่าทวีลงหล่อเนี่ยนะ
เนี่ยจ้ะ
ใช่ใช่ครับผม
อ๋อหลวงพ่อนี่เก่งด้านไหน
พ่อท่านเก่งคือ
ศิลปะ
ปะปั้นนะ
ศิลปะการปั้นเนาะ
ครับ
กับปั้นองค์เทพตาประขาวนี่ก็ใช่อยู่
อ่า
ฮะ
นะ
เนี่ยปั้นองค์เทพตาพระขาวหาย
วาดรูป
วาดรูปเอง
ในในในบนดบนี้ท่านจะวาดไว้
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
โน่นโน่น
เขาวาดไว้ตรงไหน
ดูบนศาลาการประเรียน หลังหลังเก่านู้น
หลังเก่าเดี๋ยว
หลังหลังไม้เดี๋ยวขึ้นไปดูกันได้นะพี่จ๋าเนาะ
งั้นเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะเดินไปแล้วเล่าไปเรื่อย
ฮะสิบสองกันนะเนาะ
ห้าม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 ไปไหนไกลมามาเดินไปไกลเดี๋ยวเราจะไปดู
พิพิช พิชตัณหาชาลี
เดี๋ยวพาพาเดินไปดูหน่อย
ไป
ไปไหนก่อน
ตรงอ่ะเดินไปนี่ก่อนเดินไปศาลาเก่า
เราจะไปหอสวดมนต์ร้อยปีไหม
หอตัวมาหอนอ
หอสวดมนต์ร้อยปี
ไป
หอตัวมา
อันนี้อันนี้อะไรครับอาจารย์
รัดไป อันนี้บรรดก
มนมนดบ
มณฑป ในมณฑปนี้ประดิษฐานอะไร
ร้อยพุทธบาท
รอยพระพุทธบาท
เข้าใจว่ามีพระอะไรฝังอยู่นะ
โอ้เขาบรรจุเขาไว้มี
ตรง
หลวงพ่อโตเนาะพี่จ๋าเนาะเนี่ย
ครับผม
ทางนี้ปุ๊บ
แล้วก็ยังมี
ทางนี้ทางนี้นี่กลับหลังหัน
กำลังนั้นอ่า
นี่ทางนี้
อ่าเดินไปเดินไปครับ
ลำพูนขาว
พระลำพูนขาว
ครับแล้วว่าหรือว่าพิมพ์นาคปกอะฮะ
ครับ
ครับ
เราปกเราปกคนเกิดวันเสาร์อย่างผมเกิดวันเสาร์
เกิดวันเสาร์
ครับผม
รู้ได้ไงเกิดวันเสาร์
พ่อแม่บอก
ถ้าแม่บอกถ้าเกิดวันอาทิตย์แม่ลืมอ่ะ
ก็ไม่รู้ก็เลย
<laughs> อันนี้นี่อะไรนี่อะไรครับ
อันนี้ วิหาร
วิหารวิหาร
วิหาร
วิหารหรือโบสถ์หลังเก่า
เนี่ยเนี่ย เนี่ย นาคปกเนี่ยเขาเรียกนาคปก
อ๋อ
เนี่ยนะวันเสาร์คนเกิดวันเสาร์นะ
ครับผม
ประจำวันเสาร์ครับ
อ๋อคนมาแก้บนด้วยพักหน้าปกให้นี่
ครับผม
นี่ราหู
น้ำท่วมใหญ่ที่นี่น้ำท่วมไหม
เมื่อห้าสี่เพื่อท่วม
ไอ้นี่โรงเรียนล้างโรงเรียนนี่ล้างแล้วดิ
ไม่ล้าง
ฮะ
อยู่
อยู่เหรอ
วัดตะเขาหาย
ยังอยู่ยังอยู่ครับ
ฮะ
วัดตะเขาหาย
โรงเรียนอยู่
โรงเรียนตาตาว่าขาวหาย
ครับ นี่ ขอสวดมนต์
นี่ เราจะ
พี่จ่ารัดไปเลยไหมรัดรัดไหมพี่จ่า
ลัดลัดลัดเลยลัดเลย
ลั่นเลยดิลั่นเลย
วัดวัดนี้มีพระอยู่ไหม
มี
กี่องค์
เก้ารูป
ฮะเก้าลูก
เก้ารูป
นี่นี่ทางเดินจงกรมเหรอ
โน
นี่ทางอะไร
วูดบอล
ฮะ
วูดบอล
วูดบอล
ครับ
เป็นยังไงอ่ะ
วูดแปลว่าไม้
อ่า
บอลก็คือลูกบอลกลมๆก็ตีป๊อก
อ่า นี่สนามวูดบอลเหรอ
เยสสิ
อ่า
ตรงโน้นไอ้ไอ้เห็นเห็นนั่นคือประตูโกโก
อ๋อ เลี้ยงไปตามเส้นทาง
เอ๊ะวันนี้ทำไมไม่มาวะหัวหน้าวัด
ครับ
ธรรมดามานี้เขามุ่เยอะแล้วนะ
นี่เราจะมาดูศาลาร้อยปี
นี่นี่ศาลาร้อยปีขอสวดมนต์
หอสวดมนต์และศาลาร้อยปี
ร้อยปี
ครับ
ร้อยกว่าปีครับเนี่ยต่างครับ วิ่งเป็นเด็กนักเรียนมาแล้วมาเลยนะครับ รุ่นเดียวกับแฟนผม เนี่ยเนี่ยเนี่ยเขาเด็ก้ที่นี่คนที่นี่
โอ นี่ได้เมียเด็กอะดิ
อ๋อไม่ไม่
ไอ้นี่นี่นี่เนี่ยได้โอ้โหเนี่ยนี่รุ่นเดียวอันนี้
ไม่มีเด็ก
ไอ้คนนี้ได้เมียเด็กเพราะว่าเขาได้ได้เมียรุ่นรุ่นพี่ออส
<laughs>
อันนี้แปดสิบเอ็ดพี่ออสอายุเท่าไหร่
อายุหกสิบเก้าแล้ว
โอ้ยห่างกันตั้งสิบปี
เนี่ยเนี่ยเขาเรียกประตู
อ๋อนี่วูดบอลเลี้ยงมา
ประตูวูดบอลวูดบอล
ไหนตรงไหนศาลาเก่า
เนี่ยอันนี้กำลังทำอยู่
นี่ซ่อมใหม่
ซ่อมใหม่ เขาจะให้ทัน ปีหกสี่ อ่าการการท่องเที่ยวนะขึ้นด้วยอะไรด้วย
ฉลองเขื่อน อ่า
และจะบูม อ่า <coughs> พระพุทธบาทด้วยครับ
รอยพระพุทธบาทด้วย
เป็นเป็นที่ท่องเที่ยว
อ่า
ครับ
อันนี้อันนี้ศาลาเก่าหมดเลย
เอ้ยไม่
อันนี้อันนี้เก่าหมดเดียว
จึงย้ายย้ายย้ายจากหน้านี้ไปไว้โน่นทางนั้นเขาจะทำเป็นที่ต้อนรับ ขับสู้แขก
ครับ
มาเยือน
ครับ
ไอ้ตรงนี้ก็คงจะเป็นเช็คอินนะ
แต่หลายปีแล้วนะเนาะเนาะ
เดี๋ยวก่อน ครับ
กุฏิสองหลังเนี่ย
จ่าจ่าจ่าจำลองตรงนี้มีมีเตาไหม
ครับผม นะ
ตรงนี้มีเตาไหม
ตรงนี้มีเตาไหมไม่มี ตรงที่ศาลานี่มีสองเตา
อ๋อครอบไว้หรือหรือหรือทุบไว้
ครอบครอบไว้ครอบไว้
ครอบไว้มีสองเตา
ครับแล้วก็ถัดไปมีอีกเตาหนึ่ง
ผมถามนอกเรื่องหน่อยมันจะมีเตาต้มเหล้าไหม ผมถามจริง
น่าจะมีนะพี่จ่าเนาะคาดว่า <laughs>
พี่จ๋าไหมคนแถวนี้คิดว่า คนคนคนพิโลกเขากินเหล้ากันยังสมัยก่อนนู้น เข้าใจไหมคือมันจะมีผมจะถามนอกรอบหน่อยว่า ไอ ไอจอกใส่เหล้าเนี่ยมันมีไหม
มี
นานนานนะ
มีมี
มีมีใช่ไหมที่คนเจอเนี่ยเจอจอกใส่เหล้า
เนี่ย ครับ
ใบใหญ่ไหม
ไอ้เรื่องนี้เมื่อก่อนเขาเรียกบ้านคลองด้วยนะ
อะ
มันไม่ใช่นี่บ้านคลองก็แช่ตรงนี้บ้านท่านนี่
อ่ะ
ฝั่งโน้นเนี่ย
ชื่อบ้านกระแช่เลย
เนี่ย
โอ้โห
คลองก็แช่
คลองกระแช่
คลองก็แช่
หมู่บ้านผลิตเหล้า
เยซี่โอ
โอ้โหที่นี่นี่ถ้าไม่ถ้าถ้ารัฐบาลส่งเสริมนี่เป็นอาจจะเป็นโกอินเตอร์
้นี่ เออเออ เออมันหลายอย่างคุยก็เป็นอะไรก็เป็น
เออ
ดนตรีอะไรเป็นหมด
เดี๋ยวก่อนขอขออาจารย์นี่บ้านคลองกระแช่เหรอ
เมืองคลอง
คลองกระแช่
เมื่อก่อนดังเรื่องกระแช่ใช่ไหม
เรื่องกระแช่
เฮ้ยแล้วมันหายไปไหนอะ
เดี๋ยวนี้ยังมี
ฮะ พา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 
วันบัตตันสิบบาท
ที่ไหน
วันครับตอน
ตรงไหนวัน
มีเหรอตอนนี้ยังมีเหรอ
ที่ไหน
อ่าขออนุญาตทำงานราชภัฏ ก็นั่นเวลาสั่งเข้ามาเขาจะมาให้แต่รถมาเขามาตังอะมา ขวดละสิบบาทแฟนต้าแฟนต้าขวด
โอ้ยอย่างอย่างเงี้ย
ก็ใช่เหรอ
แฟนต้า
อย่างนี้ จะลองพูดอย่างนี้ก็ได้รางวัลนำจับเลยเนี่ย
ไม่ใช่ดิเขาเขาเขาเป็นโอท็อปเขาเป็นโอท็อป
อ๋อ
เขาเป็นโอท็อป
เป็นโอท็อปป่ะ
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 เป็นโอท็อป
ของผมเป็นวิสาหกิจชุมชน
ไม่โดน
อ่า
เมื่อก่อนเคยมาเล่นดนตรีกับจะลอง
ที่นี่
เนี่ยเนี่ยครับ
อ๋อ
คุ้นกัน แต่ผมโดยมากผมจะไม่ถ้าคนน้อยๆผมจะคุยถ้าคนมากๆผมไม่ค่อยเสนอหน้า
คุยไม่รู้เรื่องเพราะคุยภาษาอังกฤษของภาษาอังกฤษ
ไม่ ไม่ไม่ไม่ใช่
อะไรก่อน
มามิบังอาจ
ก่อนจะกบคลิปนี้พูดเป็นภาษาอังกฤษเชิญชวนมาเที่ยวนี่หน่อย พูดเป็นภาษาอังกฤษล้วนเลยนะครับท่าน Welcome to
หาดแตงโม
<laughs> เอาเต็มเต็มดิเอาเต็มเต็มเลย
หาดแตงโมวิลเลจ
ฮะ
หาดแตงโมวิลเลจ
อีกทีดิ
หาดแตงโมวิลเลจ
หาดแตงโมวิลเลจ
แถวนี้
หมู่บ้าน
อ๋อ
หาดแตงโม
อ่า
ผมเป็นเขย
อ่า
เขย
อ่า
son-in-law son-in-law
son-in-law เคยลูกตามกฎหมาย
อ่า นี่นี่คนนี้เขาเกิดที่นี่เรียนจบกันเรียนที่นี่
ครับ
เขาจะรู้ประวัติอะไร ขอญาตผมก็งง
อ่า อ่า
ผมเป็นประธานสภาวัฒนธรรมเทศบาลตำบลหัวรอ
ครับ
พวกนักศึกษามาอะไรมา จะดูประวัติอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้ไปหาจ่ารอง ผมอะไรวะขออนุญาตนะพูดแบบบ้านนอก
อ่า
ก็กูเด็กหัดแตงโมไอ้ชิบหายมาหาอะไรกูวะ
อ่า
แต่ทีนี้มันไฟบังคับ
อ่า
อ๋อเราก็ต้อง
มันต้องหาเทคบุ๊กมันมาอะไรอย่างเงี้ย
ต้องหา ต้องค้นหาประวัติศาสตร์เรียนประวัติศาสตร์ตอนอายุเท่าไหร่ถามจริง
โอ้โห
หกสิบ
หกสิบกว่าแล้ว ถึงถึงจึงรู้ว่าใครเป็นคนสร้างเมืองวิโลกถึงยังไงยังไงยังไงไง
ต้อง อ่า
ผมถึง คุยเรื่องพญาลิไทยได้อะไรได้อะไรได้ไง
อ่านี่ อ่านตอนประวัติศาสตร์ตอนหกสิบ
ใช่
ตอนตอนหนุ่มๆไปทำอะไรอยู่โดดมัวมัวแต่โดดร่มอยู่ดิ
ทหาร อยู่เดี๋ยวล่มลาวเวียดนามเขมร
อ่า อ่า
ไปหมด
โอ้โหจริงๆแล้ว
เอ๊ะพี่จ่าขออนุญาตนิดนึงขัดจังหวะ
ขัดเลยขัดเลย
โดดร่มมาเนี่ยเคยไปอยู่ยอดไม้มีไหม ไปค้างยอดไม้อ่ะ
No can do
ไม่มีโอ้
โอ้ยฝีมือ
ฝีมือ
No can do experience experience
ว่าเอา เดี๋ยวก่อน ติดสายไฟมีไหม
ไม่มี
ทำไมอ่ะ
คนล่มเขาจะมีคำพูดว่า
อ่า
ไม่เป็นไรหรอกว่าเขาจะไม่มี
อ่า
ไม่เป็นไรหรอกว่า มันจะเดท
ไม่ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนี่ห้ามพูดเด็ดขาด
เออไม่เป็นไรหรอกว่า
อ่า
รุ่นน้องผมใส่หมวกกันน็อก สายรัดคางมันยาว
อ่า
โดดสามหมื่นสามหมื่นก็ประมาณเจ็ดกิโลครับ
ครับ สามหมื่นฟิต
สามหมื่นฟิตเนี่ยประมาณนี่ประมาณทางนี้เจ็ดกิโล
อ่า
ต้องมาเปิดร่มสี่พัน
อ่า
แต่มันเปิดร่ม หมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นสอง
อ่า
เพราะว่าสายร่มมันตี
อ่า
มันเจ็บ
อ่า
นั่นแหละมันถึงบอกไม่เป็นไรหรอกว่านั่น
แค่นั้นเองแค่สายลมตีปากแทบตายใครจะรู้
แค่นั้น ผมมากิน กาแฟสองแก้วแล้วมันยังตึ้งตึ้งตึ้งอยู่บนเลย
อ่า
ก็ผมเปิดสี่สี่พันมันเปิดพันสองอ่ะ
อ่า อ่า
ห่างกันอย่างนี้
อ่า
ผมกินกาแฟเสร็จแล้วมันยัง
ยังไม่ลง
ตึ้งลง
รีบเปิดไปหน่อยว่าง่าย
เพราะฉะนั้น คนลงเขาจึงบอกว่าไม่เป็นอะไรหรอกว่า
อ่า
อย่าพูด
โอ้จริงๆแล้วต้องมาล้วงลึกประวัติพลร่มหน่อย ไปโดดในสนามสมรภูมิรบเหรอ หรือโดดเอาเอาโดดไปเคยโดดลงสนามรบไหม
ที่นั่นก็คือเขาเขาค้อ
ปะ
เขาค้อ
ตอน
สนามปราบเซียนนะเขาค้อเนี่ย
อ่ะนี่นี่ลงเคยไปโดดที่ที่สนามเขาค้อด้วยเหรอ
อ้าว
แล้วตอนโดดถามจริงว่าปกติแล้วโดดร่มเนี่ยถ้าตัวเปล่าๆเนี่ย ยังลำบากต้องพกอาวุธมาด้วยขนาดไหน
เขาจะมี
อ่า
ติดอยู่ที่นี่
อ่า
มีที่นี่
อ่า
พร้อมที่จะใช้ได้
อ่า
เวลาล่มโดดลงมาปั๊บสละล่มเลย
อ่า
แล้ว หนึ่งสองสามสี่ห้า เรามาจอยกันข้างล่างกันก่อน
อ่า
มึงลงมาแล้วอยู่ตรงไหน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 
อ่า
ไม่ใช่นะนึกอยากโดดก็โดด
อ่า
ครับอย่างผมโดด free fall เนี่ย ห่างจากนายห้าสิบเมตรอีกครั้งหนึ่ง
อ่า
มุดหัวหน้าโดดลงตรงนี้นะ
อ่า
ผมไม่ลงโน่นถนนโน่น
ต้องห้าสิบเมตร
แล้วจะแล้วรู้กลางคืนแล้วจะรู้ว่าผมอยู่ไหน
อ่าทำไง
ไอ้รองมันอยู่ไหน
อ่าทำไง
อ้าวนายอยู่นี่ผมก็ต้องลงอยู่นี่สิ
อ่า
ไม่เกินห้าสิบเมตร
จากจุดศูนย์กลางของนายหัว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 หน้าหัวหน้าทีม
จากของนาย leader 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 ใครเป็น
อ่า
leader ก่อนนะ
ครับ
ท่านโดดก่อนจึ๊กตรงนี้ผมก็จากนี้
ครับ
ตรงนี้ตรงนี้ใช่เฮ้ย
อ่า
อ่าอย่างนั้นครับ
เคยเคยเคยโดดลงบ่อไหม
บ่อน้ำอะ
อ่า
ไม่เคย
โอ้โหฝีมือฮะ ฝีมือเลย
ฝีมือ experience
experience ครับคลิป
แล้วขออนุญาต
ยังยังไม่จบอีก
เดี๋ยวนี้ลูกศิษย์ผมเป็นนายพลเยอะ
อ่า
เพราะว่า
ลูกศิษย์ที่คุยได้เลยว่านายพลอะไรเราคุยตอนนี้ไม่ต้องพูดถึงนามสกุล นายพลอะไรเป็นลูกศิษย์อ่ะ
ขออนุญาตคือขออนุญาต
อ่าชื่ออะไร
นักเรียนในร้อยปีสาม
ปีสาม
ต้องมาเรียนล่มและจู่โจมที่ศูนย์สงครามพิเศษ
กับ
ผมตอนนั้นเป็นสิบโท
จ่ารอง สิบโทรองจำลอง
สิบโทรอง เขาพอจะกินข้าว เฮ้ยมีอะไรสงสัยถามมันยกมือเลย ครูจำลองทำไมดำผมขออนุญาต
อ่า
เราก็ไม่ใช่ ธรรมดาเนาะ
อ่า
ลืมว่าเป็นนักเรียนในร้อยพ่อเป็นในพลในเป็นอะไรอะ
อ่า
ผมอะไรรู้ไหมให้ของลับ
อ่า อ่า
คุย
อ่า
กูอยู่กลางแดดมันก็ดำทุกวะ พอมานี่ยังจำผมได้ท่านมาเป็นเสอยู่กองทัพภาคที่สาม
อ่า อ่าครับ
ท่านไปงานค่ายสฤษดิ์เสนา
ครับ
ผมว่าสวัสดีครับสมหมายสมหมาย
อ่า
ได้แล้วได้แล้ว
อ้าว <laughs> คุยได้คุยได้
เอ้า ครูจำลองครับเห็นผมไหมเมื่อกี้เห็นครับ ทำไมไม่ไปหาผมโอ้ท่านครับ ท่านกำลังคุยกับนายผมอะไรเงี้ย
อ่า
มึงยังกวนตีนเหมือนเดิมเนาะอ่า
<laughs> ครับ อ่าวัดเตาหาย
เตาไห
หรือวัดตาปะขาว
ตาปะขาว
วัดนี้สร้างก่อนวัดใหญ่ ที่พิษณุโลก
ถ้าตาปะขาวหาค้อนกัน
เลยชื่อการขนานนามชื่อวัดตาปะขาวหายพร้อมกับวัดใหญ่
ถ้า วัดใหญ่แต่เตาหายไว้ก่อน
อ่าแต่ว่า ชื่อวัดก่อนก็คือวัดเตาหาย
เตาหาย
แค่นี้ครับสวัสดีครับ